ท่ามกลางวิกฤตโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 นะครับ หลายบริษัทต้องปิดกิจการไป หลายบริษัทยอดขายรายได้หายไปเกินครึ่งครับ หลายบริษัทต้อง lay off พนักงานออก แต่มีบริษัทหนึ่งครับ ก็คือบริษัทที่ชื่อว่า Zoom applcation ในการประชุม video conference หรือว่าประชุมทางไกลครับ โดยที่ไม่ต้องเดินทางมาเจอกัน ซึ่งคุณเชื่อไหมครับว่าที่ผ่านมาไม่กี่เดือนเนี่ย Zoom มีมูลค่าหุ้นนะครับเพิ่มขึ้นถึง 259%มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลครับ หลายคนสงสัยว่า Zoom เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง ในเมื่อปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเจ้าอื่นอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Meet นะครับ Skype หรือแม้กระทั่ง Microsoft Teams ซึ่งมีแต่เจ้าใหญ่ ๆ ที่อยู่ในตลาดครับ แต่ว่า Zoom ที่เป็น applcation ใหม่เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วประสบความสำเร็จได้ยังไง วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผม NopPongsatorn นะครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนอกห้องเรียนธุรกิจ เพราะปกติแล้วเวลาที่ผมสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย เราก็จะสอนให้นักศึกษาเอาความรู้ไปเข้าห้องสอบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับเรากลับมาเจอกันนอกห้องเรียน เพราะเราเชื่อว่าความรู้ธุรกิจดีๆ case study ธุรกิจดีๆ ไม่ควรจะอยู่แค่ในห้องเรียนหรือว่าในกระดาษข้อสอบครับ ตอนนี้เราอยู่ในซีรีส์ของเรื่องการถอดบทเรียนจากธุรกิจชั้นนำนะครับ ว่าธุรกิจชั้นนำที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาคิดยังไง เขามีกลยุทธ์ยังไง ถึงสามารถมีวันนี้ได้ เราจะได้ถอดบทเรียนเขาเอามาปรับใช้เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตเราในธุรกิจของเราครับ ยกตัวอย่างตอนที่น่าสนใจนะครับ อย่างก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าเรื่องของร้านสเต็กซานตาเฟ่มาก่อน ว่าซานตาเฟ่ร้านสเต็กที่เราเห็นในห้างเนี่ยเคยเป็นแค่ร้านอาหารตามสั่งนะครับ แต่ว่าเขาทำยังไง เขาพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาร้านของเขายังไง จนกลายเป็นร้านที่มีมูลค่าสูงถึง 1,500 ล้านบาทได้ ใครยังไม่ได้ฟังแล้วสนใจก็กลับไปตามฟังกันได้นะครับ ดังนั้นตอนนี้ครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง channel กันไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆ ที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีกครับ แน่นอนครับว่าหลายปีก่อนเนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของ applcation ที่ชื่อว่า Zoom มาก่อนเลย เพิ่งจะมาเคยได้ยินช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมานี้ ในช่วงที่มีกระแส work from home จากวิกฤตโคโรนาไวรัสหรือว่าโควิด -19 นะครับซึ่งเขาเป็นชาวจีนครับจบปริญญาโทด้าน Computer Science จากมหาวิทยาลัยในประเทศจีน โดยระหว่างที่เขาเรียนครับเขาปิ๊งรักนะครับกับแฟนสาวของเขาซึ่งอยู่ห่างไกลเนี่ยไปหลายจังหวัดครับ โดยที่เขาบอกว่าอีริกหยวนเนี่ยจะต้องนั่งรถนะครับประมาณ 10 ชั่วโมงต่อวัน ในวันที่เขาอยากจะมาเจอแฟนสาวของเขาเพื่อที่จะไปเยี่ยมกันครับ เพราะว่าไม่มีเทคโนโลยีหรือว่า applcation อะไรที่สามารถทำให้เขากับแฟนสาวเนี่ยเจอหน้ากันได้ แน่นอนครับอีริกหยวนออกมาเปิดเผยในภายหลังนะครับว่าในสมัยนั้นเนี่ยจินตนาการของเขาว่าถ้าสมมติมี applcation หนึ่งที่จะสามารถโทรหากันแล้วก็เห็นหน้ากันได้เนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับในสมัยนั้น จนในวันหนึ่งครับที่เขาไปฟังบรรยายนะครับแล้วก็มีคนที่เป็น panelist หรือว่าคนที่ขึ้นมาบรรยายคนหนึ่งก็คือบิลเกตเจ้าของ Microsoft มาบรรยายเรื่องพลังของอินเทอร์เน็ตนะครับเรื่องของความสามารถในการที่เราจะสามารถสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นมาได้อีริกหยวนครับก็เลยตัดสินใจว่าวันหนึ่งเขาจะต้องเป็นวิศวกรที่เก่งๆในซิลิคอนวัลเลย์ให้ได้ เพราะเขารู้สึกว่าในซิลิคอนวัลเลย์หรือว่าในเมืองหลวงแห่งนวัตกรรมที่ตั้งอยู่ที่ประเทศอเมริกาเนี่ยมันเป็นเมืองที่มีแต่ความเป็นไปได้ครับ พอคิดได้อย่างนั้นครับอีริกก็เลยใช้เวลาหลังจากนั้นครับในการพยายามสมัครที่จะเข้ามาทำงานในซิลิคอนวัลเลย์ด้วยการยื่นโปรไฟล์ไปตามบริษัทต่างๆครับถูกปฏิเสธมานับไม่ถ้วนฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นอุปสรรคของเขาไม่ใช่แค่การสมัครงานครับแต่เป็นเรื่องของการขอวีซ่าทำงานคุณรู้ไหมครับว่าการขอวีซ่าทำงานในสหรัฐอเมริกาเนี่ยบางสาขาอาชีพนะครับบางอย่างมีถูกจำกัดไว้นั่นทำให้ต่อให้คุณสมัครงานได้ครับแล้วบริษัทมีเอกสารยืนยันให้คุณเอาไปยื่นวีซ่าเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ให้คุณอยู่ดีเพราะว่าเขาถูกจำกัดไว้ครับว่า1ปีเนี่ยจะสามารถให้วีซ่าคนทำงานได้ไม่เกินปีละกี่คนโดยคุณอีริกหยวนครับถูกปฏิเสธวีซ่าในการทำงานเนี่ยถึงทั้งหมดนะฮะ8ครั้งแล้วเขาก็ได้วีซ่าทำงานในอเมริกาสมใจเนี่ยในครั้งที่9ครับพอเข้ามาได้ทำงานในซิลิคอนวัลเลย์นะครับบริษัทที่เขาทำงานด้วยเนี่ยไม่ใช่บริษัทไหนเลยฮะแต่คือบริษัท WebEx นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ใช้ประชุมทางไกลครับหรือว่า video conference หรือประชุมแบบเห็นหน้ากันตามความฝันที่เขาเคยมีไว้ในสมัยเด็กครับหลังจากที่ทำงานที่บริษัท WebEx มาสักพักหนึ่งนะครับบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ครับที่เราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือบริษัท Cisco เนี่ยซื้อกิจการนะครับของ WebEx ไปกลายเป็นชื่อใหม่ครับ Cisco WebEx ทำให้คุณอีริกหยวนครับถูกย้ายตำแหน่งนะครับมาเป็นพนักงานของบริษัท Cisco ที่มีหน้าที่ดูแลตัวผลิตภัณฑ์ WebEx นี้ครับสิ่งที่คุณอีริกหยวนนะครับเปิดเผยในภายหลังก็คือช่วงระยะเวลานะครับที่เขาทำงานอยู่ที่ WebEx เนี่ยเขามีหน้าที่ที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้นไปครับโดยที่แต่ละวันนะครับเขาใช้เวลาในการรับ feedback จากลูกค้าอ่าน inbox นะครับอ่านอีเมลที่ลูกค้าตอบเข้ามาว่ามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากให้พัฒนาฟังก์ชันตรงไหนเพิ่มบ้างเขาบอกว่ามันเป็นความสุขของเขานะครับที่เขาจะได้เรียนรู้ว่าผู้ใช้เนี่ยคิดอะไรอยู่ผู้ใช้เนี่ยติดปัญหาตรงไหนเขาจะได้ไปทำสินค้าแล้วก็บริการของเขาเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นครับแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เขาคนเดียวครับเพราะว่าพอเป็นองค์กรขนาดใหญ่ครับขั้นตอนแต่ละอย่างหรือว่าเวลาจะทำอะไรได้แต่ละครั้งหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เวลาเยอะครับเอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติผมเป็นคนที่รับเรื่องจากลูกค้ามาใช่ไหมครับก็ต้องเอาไปเข้าที่ประชุมนะครับเข้าที่ประชุมเสร็จก็ต้องผ่านไปทีละ step ครับว่าเสนอนะครับไอเดีย proposal เข้าไปว่าจะทำฟังก์ชันแบบนี้เพิ่มนะครับพอส่งเข้าไปเสร็จถ้าสมมติเป็นฟังก์ชันใหญ่นะครับต้องใช้เวลาทำเยอะเวลาพัฒนาเยอะใช้งบประมาณเนี่ยก็จะต้องถูกเอาไปตรวจสอบโดยฝ่ายการเงินอีกทีนึงว่าคุ้มค่ากับการทำไหมหรือว่าต้องใช้เงินใช้ระยะเวลามากเท่าไหร่มีคนติดปัญหานี้กี่คนคุ้มค่ากับการทำฟังก์ชันนี้ไหมตรงนี้เองครับเป็นจุดที่ทำให้คุณอีริกรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงานนะครับเพราะว่าเขาเห็นอยู่ชัดๆเลยว่าลูกค้าเนี่ยกำลังอยากได้อะไรลูกค้ากำลังต้องการอะไร แต่เขาไม่สามารถทำให้ลูกค้าได้ครับจากความอึดอัดนี้นะครับทำให้ในปี 2554 ครับคุณอีริกลาออกจากการเป็นพนักงานที่บริษัทซิสโก้ครับมาตั้งบริษัทของตัวเองที่มีชื่อว่า Zoom ซึ่ง Zoom เนี่ยเป็นบริษัท video conference ครับที่เขาเนี่ยใช้ประสบการณ์ของเขาใช้ความที่เขาเคยพูดคุยกับลูกค้าต่างๆว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้ฟังก์ชันอะไรลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไรเพื่อที่จะเอามาทำผลิตภัณฑ์ที่เขาคิดว่าอยากจะทำผลิตภัณฑ์นี้ออกมาเพื่อให้ตอบโจทย์คนใช้งานมากที่สุดครับตั้งแต่ปี 2554 นะครับเป็นปีที่คุณอีริกก่อตั้งบริษัท ก็ใช้เวลาประมาณ 2 ปีครับ ก็คือ Zoom เวอร์ชันแรกถูก launch ออกมาในปี 2556 แล้วคุณเชื่อไหมครับว่าหลังจาก launch แล้วคุณอีริกยังรับฟังนะครับความคิดเห็นข้อคอมเมนต์นะครับจากลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเอามาพัฒนา applcation Zoom ให้เป็น applcation video conference ที่มีแต่คนรักแล้วก็มีแต่คนชอบครับตัดภาพมาที่ปัจจุบันครับ Zoom มีผู้ใช้งานนะครับทั่วโลกเนี่ยเอาเฉพาะบริษัทที่เป็นองค์กรนะครับที่มาใช้บริการ Zoom เนี่ยมากกว่า 700,000 รายครับแล้วก็รายได้ของ Zoom นะครับโตไปที่หมื่นกว่าล้านบาทและมูลค่าปัจจุบันของ applcation Zoom ครับอยู่ที่มูลค่า 1.5 ล้านล้านบาทจดทะเบียนเข้าในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ครับสำหรับผมนะครับส่วนตัวผมคิดว่าปัจจัยความสำเร็จของ applcation Zoom เนี่ยมันเกิดจากการที่คุณอีริกนะครับเป็นคนที่ไม่ย่อท้ออย่างที่เราเห็นกันนะครับว่าเขาพยายามที่จะสมัครเข้ามาทำงานใน Silicon Valley หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จนอกจากนั้นเขายังถูกปฏิเสธด้วยการปฏิเสธวีซ่านะครับถึง 8 ครั้งแต่เขาก็ยังไม่ย่อท้อที่จะยื่นในครั้งที่ 9 ครับถ้าเป็นเราเราอาจจะรู้สึกว่า 5 ครั้ง 6 ครั้งไม่ได้ก็คงท้อแล้วใช่ไหมครับแต่คุณอีริกครับคือคนที่เป็นตัวอย่างให้เราเห็นว่าถ้าเราตั้งใจจะทำอะไรให้ได้ตั้งใจจะเอาอะไรให้ได้สุดท้ายมันก็เป็นของเราได้ครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยความสำเร็จของคุณอีริกก็คือการที่เขาครับไม่ได้คิดถึงแต่เรื่องตัวเองแต่คิดถึงแต่เรื่องคนอื่นนั่นก็คือการฟังเสียงลูกค้าครับว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไร เพราะหลายครั้งเวลาเราอยู่ในบริษัทเราอยู่ในองค์กรเรามักจะได้ยินเพื่อนร่วมงานของเราหัวหน้าของเราบ่นว่าลูกค้าว่าอย่างนี้อีกแล้วลูกค้าบ่นอย่างนั้นอีกแล้วลูกค้าบ่นอย่างนี้อีกแล้ว ถ้าสมมุติเรามีคำแบบนี้ในบริษัทครับแสดงว่าตอนนี้เรากำลังตั้งการ์ดครับกำลังคิดว่าเราคือผู้ถูกลูกค้าคือผู้ผิดแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่คุณอีริกคิดครับเพราะเขาคิดว่าสุดท้ายแล้วเขามีหน้าที่สร้างผลิตภัณฑ์หรือสร้างบริการมาให้ลูกค้ารักที่สุดลูกค้าชอบที่สุดและสุดท้ายรายได้จะเข้ามาเองถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง channel กันไว้ด้วยคุณจะได้ไม่พลาดความรู้ธุรกิจดีๆที่ผมจะเอามาเล่าให้ฟังนอกห้องเรียนแบบนี้อีกครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปให้เพื่อนๆคุณด้วยเพื่อนๆคุณที่อาจจะกำลังอยากทำธุรกิจหรือว่ากำลังมีความฝันอยากจะทำอะไรเป็นของตัวเองเขาจะได้มีไอเดียและก็แรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ไปทำครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่าเรื่องไหนอยากจะให้มาเล่าอะไรให้ฟังก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับผมจะหาเวลามาเล่าให้ฟังครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ ถ้าหากว่าคุณชอบฝาก Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับตอนใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันแล้วก็ฝากกดไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วอย่าลืมเข้ามาเก็บอาหารสมองกันทุกสัปดาห์กับผม NopPongsatorn สวัสดีครับ